มะนาวเราได้ส่งเรียบร้อยแล้วนะคะมะนาวไร้เม็ดนะคะงวดนี้จะลูกใหญ่นะคะ น้ำก็เยอะนะคะสามารถดูในคลิปค่ะเดี๋ยวเราจะคั้นให้ดูนะคะเราได้ส่งลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวานนะคะพี่ศักดิ์ไปตลาดมหานาคนะคะเขาสำรวจนะคะเขาบอกมะนาวนะคะที่มหานาคก็คือมีเม็ดนะคะโลร้อยยี่สิบแล้วนะ ร้อยยี่สิบบาทแล้วนะคะเราจำหน่ายแค่เจ็ดสิบบาทนะคะถือว่าเป็นโชคดีนะคะตอนนี้มะนาว ซื้อกันเราก็คือโชคดีค่ะโลแค่เจ็ดสิบบาทนะคะ ส่งตรงถึงบ้านเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนมะนาวของเรานะคะ เราก็จะทานประจำนะคะ ทานประจำนะคะเดือนหนึ่งประมาณห้ากิโลนะคะวันหนึ่งก็ประมาณสามลูกบางทีถ้ามีต้มยำก็สิบลูกค่ะ บางทีก็ทานเพียวๆคือแบ่งครึ่งลูกมาแล้วก็บีบใส่น้ำดื่ม ไปเรื่อยๆค่ะ สามารถละลายเสมหะได้แล้วก็ทำให้เราเสียงดีนะคะ มะนาวมีประโยชน์ค่ะแก้หวัดนะคะต้านโควิดก็ได้นะคะ ถ้าเราซื้อมาเยอะแล้วถ้าเรากินไม่หมดนะคะเราก็สามารถคั้นใส่ที่ใส่น้ำแข็งก็ได้ค่ะแล้วก็สามารถกินไปได้เรื่อยๆนะคะเวลาใช้ก็หยิบก้อนสองก้อนนะคะมาทำเป็นต้มยำหรือว่านำมาดื่มทีละเม็ดสองเม็ดก็ได้นะคะ มีประโยชน์นะคะมะนาวขอบคุณลูกค้าที่ติดซื้อเราประจำนะคะบางครั้งนะคะเราก็เอามาจากสวนนะคะ เพราะเราทานประจำเราก็ติดต่อสวนนี้นะคะแล้วก็ซื้อมานะบางทีบางล็อตเราก็จะได้ยี่สิบโลบางล็อตก็สิบห้าโล สิบโล วันนี้ก็ห้าโลถึงสิบโลค่ะ ขอบคุณค่ะ ทานมะนาวมีประโยชน์นะคะบางทีเสียงไม่มีก็สามารถทานมะนาวกับน้ำผึ้งได้นะคะ
มะนาวของเรามาแล้วนะคะ อันนี้ ตะกร้าใบนี้นะคะสามสิบเก้านะคะกรัม และมะนาวไร้เม็ดของเรานะคะนี่ค่ะร้อย หนึ่งพันหกสิบห้านะคะกิโล กิโลกว่าๆนะคะ ลบไปสามสิบเก้านะคะจะได้กิโลกับยี่สิบหก หนึ่งกิโลกับยี่สิบหกกรัมนะคะ เราพร้อมส่งแล้วนะคะนี่ค่ะ แต่ละถุงเราจะชั่งให้หนึ่งกิโลหนึ่งกิโลนะคะวันนี้มาจากสวนแล้วนะคะทำการจัดส่งค่ะมะนาวไร้เม็ดนะคะ ที่เราส่งวันนี้นะคะ ลูกใหญ่มากค่ะ แล้วก็ไร้เม็ดจริงๆนะคะนี่ผ่ามาแล้วนะคะสามลูกคั้นไปแล้ว ลูกครึ่งนะคะนี่ค่ะน้ำเยอะอยู่ค่ะเดี๋ยวดูนะสามลูกจะได้แค่ไหนนะคะ นี่นะคะเราคั้นเรียบร้อยนะคะสามลูกเท่ากับครึ่งแก้วนี้นะคะถือว่าเยอะนะคะ